Top in GovTech ประเทศทันสมัย ชีวิตคนไทยก็ง่ายขึ้น
ความสำเร็จสู่โอกาสครั้งยิ่งใหญ่ โอกาสสำคัญที่บริษัทเทคโนโลยีระดับคนไทยทุกคน Smart Nation Smart Life ประเทศ
และขอเชิญพบกับพิธีกรของงาน
เนี่ยก็อยากจะให้ประเทศไทยนั้นเป็นดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบและมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
แน่นอน
ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและยังเป็นรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ
เรียนสำนักนายกรัฐมนตรี และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รายงานต่อท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ถึงความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ตามที่รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูล มุ่งเน้นการบริหารราชการที่โปร่งใส มีประสิทธิภาพ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและภาคธุรกิจโหลดแล้วกว่า 44.6 ล้านครั้ง พร้อมบริการหลากหลายถึง 465 บริการ จะนำไปสู่การขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลแบบบูรณาการ ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะมุ่งเน้นให้บริการภาครัฐทุกเรื่องอยู่ในที่เดียว เชื่อมโยงข้อมูลแบบไร้รอยต่อ และ
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ต้องกราบขอประทานอภัยทุกท่านเล็กน้อยที่พวกผมมาช้านิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีประชุมครม.อยู่ที่ทางสภา แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเห็น ฟันเฟืองที่สำคัญของประเทศทุกท่านในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะในส่วนเทคโนโลยีของทางภาครัฐมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ในส่วนของผมนะครับ ก็วันนี้ก็อยากที่จะมาสะท้อนมุมมองนะครับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในการขับเคลื่อนประเทศสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบภายใต้หัวข้อ Driving Thailand's Digital Economy and Society รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ได้กำหนดทิศทางชัดเจน เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ใช่แค่เพียงเครื่องมือ แต่คือโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคตของประเทศ ที่จะทำให้เศรษฐกิจสังคมและภาครัฐเดินหน้าอย่างมั่นคง
ค่ะ
ของนกชิดชอบเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ
เรียนท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านชัยชนกชิดชอบ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนา รัฐบาลดิจิทัล ท่านปลัดกระทรวง ดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ในอันดับต้นนะครับ ผมต้องขอประทานอภัยแทนท่านนายกรัฐมนตรี จริงๆท่านมีความตั้งใจอย่างมาก ก็ได้คุยกับผม ได้คุยกับท่านรัฐมนตรีชัยชนก ว่าวันนี้ตั้งใจที่จะมาร่วมงานกับพวกเราด้วย เมื่อสักครู่นั่งประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยกัน ก็ก่อนจะเข้าประชุมยังหารือกันว่า เดี๋ยวจะมาที่นี่พร้อมกัน Digital Government Summit 2025 จะไม่ใช่เป็นเพียงการสัมมนา แต่คือเวทีที่ประกาศวิสัยทัศน์รัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยต่อพี่น้องประชาชนและต่อประชาคมโลก ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมงานร่วมทดลองใช้บริการดิจิทัลภาครัฐ ร่วมให้ความเห็นและเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล
ขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ
พร้อมแล้วนะครับ 2 1 เริ่มครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พิธีเปิดในวันนี้นะคะ